สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กนมคาราเมลกันนะคะ นุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ คาราเมลเยิ้มๆ รับรองทานแล้วติดใจค่ะ ส่วนผสมต่างๆอยู่ใต้คลิปนะคะ ทำตัวเค้กกันค่ะ ตอกไข่ไก่นะคะ ใส่โถตีทีละฟอง หรือใครจะตอกใส่ถ้วยเล็กก่อน แล้วก็ค่อยนำใส่โถตีทีละฟองก็ได้นะคะ เพื่อกันว่าไข่บางลูกอาจจะเสีย แต่อันนี้ของพี่เป็นไข่สดเพิ่งซื้อมา ก็เลยมั่นใจค่ะ เทน้ำตาลทรายลงไปตีด้วยสปีดสูงประมาณ 3 นาทีค่ะ ไข่ไก่ก็จะเริ่มฟูขึ้นมา น้ำตาลก็ละลายนะคะ สีจะซีดจางลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ฟูขนาดนี้ อันนี้ตีประมาณ 3 นาทีค่ะ ร่อนแป้งผงฟูลงไป โดยแบ่งแป้ง 3 ส่วน อาจจะเอาผงฟูไปผสมกับแป้งก่อน แล้วก็นำมาแบ่ง ร่อนลงไปนะคะ พอร่อนลงไปใกล้ๆเสร็จเนี่ย มันจะมีเศษแป้งติดอยู่ข้างๆขอบที่ร่อนนะคะ เราจะต้องเคาะแล้วก็เอาออกให้หมด เอาร่อนไปลงไปให้หมดนะคะ เติมกลิ่นวานิลาลงไป เพื่อทำให้ไข่ไม่คาวนะคะ แล้วก็จะทำให้ขนมมีความหอมมากขึ้น เริ่มตีด้วยสปีดต่ำ1นาที แล้วก็ต่อด้วยสปีดสูงอีกประมาณ 3 นาทีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องตีนานนะ ใช้ไม้พายคนตะล่อมเบาๆเร็วๆนะคะ จนส่วนผสมละลายนะคะ เม็ดแป้งไม่มีแล้ว แล้วก็มีลักษณะที่เนียนนะ อย่าคนแรงและนานเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อเค้กแน่นเกินไปค่ะ เตรียมตักขนมกันค่ะ เราจะใช้ถ้วยฟอยล์ขนาดนี้นะคะ แต่พี่จำไม่ได้แล้วว่าแต่พี่จะวางไว้ที่ในคลิปนะคะ ใส่ ขนมเค้กลงไปประมาณ2ใน3ของถ้วยนะคะ หรือใครอยากให้เนื้อเค้กไม่เยอะเกินไป แต่ต้องการให้หน้ามันเยอะๆนะคะ เราจะใส่ประมาณ1ใน4ก็ได้ค่ะ อันนี้ของพี่ใส่2ใน3นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันกรีดไล่ฟองอากาศค่ะ กรีดวนๆๆๆแบบนี้นะคะ นำไปเข้าเตาอบ 170 องศาไฟล่างบนนะคะ 10 นาที ตอนนี้เรามาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ ใช้วิปปิ้งครีมเหลวบวกน้ำตาล 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตีด้วยสปีดสูงนะ เราอาจจะใช้ไม้พายปาดก้นและขอบนะคะ ให้มาอยู่ตรงกลางแล้วก็ตีต่อนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมได้ถูกตีได้ทั่วถึงนะ ตีจนลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้พายตะล่อมให้เนียนค่ะ เช็คสุกค่ะ หลังจากเค้กเย็นแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปทั่วๆ เพื่อให้เป็นทางสำหรับให้นมซึมลงไปในตัวขนมเค้กของเรา เนี่ยค่ะ คือจิ้มทั่วๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จิ้มทั่วๆไปเลย ทำทุกอันเลยนะคะ ค่อยๆตักนมสดลงไปที่หน้าเค้กค่ะ นมสดนี้เราจะนำไป อุ่นให้อุ่นก่อนหรือไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ใช้นมรสอื่นก็ได้ เช่นวานิลาหรือช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ อันนี้ตักไปประมาณ 5-7 ช้อนนะคะ พักแป้งให้นมซึมเข้าไปดีประมาณ 5 นาทีนะคะ มาตักวิปปิ้งครีมกันค่ะ ใช้ช้อนชาหรือช้อนตักขนม ตักวิปครีมประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ ตักให้เต็มขอบของถ้วยฟอยล์เลยนะคะ แล้วใช้ช้อนเกลี่ยให้ เรียบๆค่ะ ไม่ยากค่ะ เกลี่ยแบบนี้นะคะ เรียบประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ หรือว่าใครสามารถที่จะปาดเรียบฝั่งนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะราดคาราเมลลงไปทับอีกทีนึง ก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วอะค่ะ ถึงแม้เราจะปาดไม่เรียบนะคะ คาราเมลราดไปก็เรียบอยู่ดีค่ะ ช่วงที่รอมาเตรียมทำคาราเมลกันค่ะ เทน้ำตาลลงในกระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลาง และรอให้น้ำตาลละลาย เราสามารถจะคนได้นะคะ เมื่อน้ำตาลเริ่มละลายนะ กันไหม้ แต่บางคนอาจจะไม่ต้องคนเลย เขาอาจจะใช้วิธี รอให้น้ำตาลละลายขึ้นมาให้เห็นเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ อาจจะเอียงกระทะซ้ายกระทะขวาเพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้อะค่ะ จนน้ำตาลละลายนะ หลังจากนั้นเราใส่ เนยสดไป1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะ เทวิปปิ้งครีมเหลวลงไป ตอนนี้เราจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะทำให้มันเดือดขึ้นมานะ แล้วก็ล้นกระทะได้นะคะ อาจจะเบาไฟ ถ้าเบาไม่ทัน อาจจะยกกระทะขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะ คนต่อจนให้คลายร้อน แล้วก็พักให้อุ่น อุ่นจริงๆนะคะ มาตักคาราเมลราดบนขนมให้ทั่วตรงกลางนะคะ ระวังนะคะ คาราเมลจะต้องอุ่นจริงๆ ไม่ใช่ร้อนนะคะ ถ้าร้อนเราเทลงไปเนี่ย จะทำให้วิปปิ้งครีมของเราละลายได้นะคะ หน้าก็จะเละเทะไปหมดค่ะ จับถาด ขนมนะคะ เอียงเอียงวนๆรอบๆ เพื่อให้คาราเมลไหลไปที่ขอบนะคะ ให้ทั่วถึงนะคะ ให้เป็นขอบสี่เหลี่ยมเนาะ ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็วิปปิ้งครีมที่เราเตรียมไว้ ที่เราเหลือไว้นะคะ ตักใส่ถุงเนาะ แล้วก็ตัดปลาย แล้วก็บีบ ตามคลิปนะคะ บีบลง บีบขึ้น แล้วแต่ว่าใครต้องการให้ช่องว่างขนาดไหน จัดได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ พอบีบครบแล้วนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟัน ขีด ตามฝางของลายเมื่อกี้นะคะ ขึ้นลง วนขึ้นวนลงแบบนี้นะคะ ใครจะกรีดห่างหรือกรีด ชิดๆก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ลายก็จะได้ประมาณนี้ หรือถ้าเราอยากจะทำลายอื่นนะ เราก็วนๆรอบตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ไม้จิ้มฟันขีดออกตามคลิปเลยค่ะ คนไหนมีหัวสีนิดนึงก็อาจจะได้ สวยๆหลายอันนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ก็จะได้ลายสวยๆตามที่เราต้องการนะคะ ทำครั้งแรกหน้าตาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่พอเราทำนานๆไปก็จะดีขึ้น ต้องหัดทำเรื่อยๆอะค่ะ แล้วมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาชิมกันดูไหมคะ ว่าขนมของเราเป็นยังไงหลังจากที่เอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ ก็เอามาตักดูเนาะ ไหนลองดูซิว่า โอ้โห ฉ่ำมากค่ะ คาราเมลจริงๆเลย เห็นไหมคะว่าเนื้อนุ่มมาก คาราเมล ก็แบบจืดๆแบบนี้นะคะ อีกคำหนึ่งไหมคะ เห็นไหมคะ ความยืดของคาราเมลยังมีอยู่นะ ถ้าเราเอาออกมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มละลายเนาะ แต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นอาจจะแข็ง นิดนึงนะคะ อร่อยมากค่ะ เป็นขนมที่อร่อย แล้วก็ถูกใจ มากๆเลย ทีนี้เราลองมาใช้หัวบีบเบอร์2 บีบดูนะคะว่าเส้นจะคมกว่าแบบแรกไหมคะ เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเส้นที่ เป็นเส้นกลมอะค่ะ ไม่มีลักษณะที่เป็นเส้นแบนๆเหมือนแบบที่เรา ตัดจากถุง นะคะ นี่ทำแบบวนๆค่ะ เพื่อจะทำดอกไม้นะคะ ใครที่มีหัวบีบอยู่แล้วนะคะ เบอร์2 แนะนำให้ใช้หัวบีบจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้ถุงแล้วก็ตัดตรงปลายได้เหมือนกัน ไม่ต้องไปหาซื้อมาใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะเราก็ไม่ได้ เพ้นท์หรืออะไรสำหรับคนที่เขา ใช้เพ้นท์หน้าเค้กอะ เขาก็จะมีหัวบีบเบอร์2อยู่แล้วนะคะ เก็บขอบนิดนึง ใช้หัวบีบเบอร์2เหมือนเดิมค่ะ หรือใครมีหัวบีบ ลายอื่นก็สามารถมาเก็บรอบๆให้เค้กมันมีลักษณะที่ เรียบร้อยมากขึ้นนะคะ อันนี้จะใช้วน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  คือทำได้ตามใจที่เราต้องการได้เลยค่ะ คิดว่าเค้กนมคาราเมลของเราคงไม่ยากเกินไปนะคะ นุ่มๆฉ่ำๆหอมคาราเมลค่ะ